สวัสดีครับ ผมเล็กซี่หัดรีวิว คลิปนี้จะมารีวิวเต้นเต้น นี่เลยครับผมลาบูบูนะครับ น้องน่ารักมากเลย ได้มาหลายวันแล้วจะมารีวิวให้เพื่อนๆน้องๆดูกันนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น Time to Chill นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยนะครับว่าเป็นยังไง แกะก่อนนะครับ กล่องใหม่มากเลยนะครับผม สั่งจากเว็บของ Official เลยนะครับของ Pop Mart เลยนะครับ แล้วก็กล่องไม่มีเสียหายเลยนะครับ ส่งดีมากเลย อันนี้เป็นกล่องนะครับผม นี่มาดูน้องกันเลยดีกว่า นี่น่ารักมากเลย เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ ขอเบิกคัตเตอร์ก่อนนะครับ แกะยังไงเนี่ย เขาซีลมาดีมากเลยนะครับ แน่นหนามาก แน่นหนามาก เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผมแกะน้องออกมาเลยดีกว่านะครับผม มาแล้วครับ เป็นยังไงบ้าง โอ้โห กว่าจะแกะได้ กว่าจะแกะน้องได้มา โอ้ย น่ารักมากเลยครับผม ดูสิ ก่อนอื่นนี่เขาจะมีการ์ดมาให้นะครับ เป็นการ์ดแข็งๆ อันนี้เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ การ์ด เป็นการ์ดแข็ง นี่ครับ แล้วก็จะเป็นรูปของน้อง นี่ครับ อันนี้ด้านหน้า อันนี้เป็นด้านหลัง เรามาดูตัวน้องลาบูบูกันเลยดีกว่า อันนี้เขาออกมาสองชุดแล้วนะครับ อันนี้เป็นชุดแรกนะคะ แล้วก็จะมีชุดที่สอง นี่ เป็นขน น้องเป็นขนนิ่มๆนะครับ ตรงนี้ หน้าของน้องเนี่ยครับ ก็จะเป็นเหมือนพลาสติกแข็งๆนะครับ ตาขยับได้ด้วย เก๋มาก ตาขยับได้อะดูสิ น่ารักมากเลยครับ ชุดก็จะเป็นชุดเหมือนชุดเอี๊ยม ข้างหลังนี่ ชุดเอี๊ยม แล้วก็อันนี้เป็นฮูด แต่ใส่หัวไม่ได้ หัวน้องใหญ่ <laughs> แล้วจะดูขานะครับ ขาน้องอันนี้ ขาน้องก็เป็นพลาสติกแข็งๆนะครับ แต่ตรงพื้นนี่ก็อาจจะนิ่มๆหน่อยๆ อันนี้จะเป็นมือ มือน่ารักมากเลยนะมือปุกปิกน่ารักมากเลยอะ ตัวน้องนิ่มมากเลยครับ อันนี้กว่าจะแกะได้มา โอ้โห น่ารักมาก นี่ ไม่รู้ว่าชุด แกะได้หรือเปล่านะครับผม นี่เป็นไงบ้างครับเดี๋ยว เบิกแท่นหมุนดีกว่า เดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะครับ จะดูน้องยืนได้ไหม <laughs> จะล้มหนักหัว นี่โอ้ยน่ารักมาก น้องลาบูบูดูฟัน ฟันเยอะมาก อันนี้หูนะครับ นี่เป็นไงบ้างไหนน้องยืนสิยืนได้ไหม พอละวางตรงนี้ก่อน นี่ สวยไหมครับ อันนี้จะเป็นกระเป๋า เป็นกระเป๋าด้านหน้า แล้วก็มีปักนะครับ ปักชื่อคำว่าลาบูบูนะครับ นี่เป็นไงบ้างครับ น่ารักไหม นี่ น่ารักมากเลยอ่ะ ดู <laughs> เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ชอบกันไหม นี่ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับน้องลาบูบูนะครับของ Pop Mart นะครับรุ่น Time to Chill นะครับ อันนี้เป็นคลิปเป็น EP 3 แล้วนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ